กราบสวัสดีครับวันนี้มาเจอกับ3 2 1กราบวันนี้มาเจอกับบีสูในช่องแงวมาปั่นนะครับทุกคนก็ วันนี้ผมพกทุนมา120,000เพื่อที่จะมาเอาคืนไอ้ Power of Thor นะครับก็ไม่รู้ว่า ทุกคนจะดู คลิปนี้เยอะขนาดไหนนะครับแต่วันนี้ผมจะมาใส่สูตรแน่นอนนะครับก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะโอกาสที่ผมจะได้นะผมต้องเริ่มที่แบบว่า 21,000 ไป 21,000 ไม่พูดพร่ำทำเพลง ไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรเยอะแยะนะครับแล้วผมจะไม่กดนะครับผมบอกเลยว่าผมจะไม่เสียเงินแบบบวยๆโดยที่แบบว่าผมไปซื้อนะครับไม่ใช่ไปซื้อไปหมุน คือได้เท่าไหร่เท่านั้นนะครับผม เป็นคนหนึ่งที่แบบว่าไม่ค่อยมีดวงดีกว่าอย่างนี้ดีกว่าไม่ค่อยมีดวงในเรื่องที่แบบว่า สุ่มอ่ะ ไม่ค่อยมีดวงเรื่องสุ่มเท่าไหร่นะผมรู้สึกว่าถ้าผมไปสุ่มมันจะแบบว่า เสียมันจะเสียเยอะอ่ะ มันเสียร่อยเสียร่านอ่ะเข้าใจว่าทุกคนอันนี้ผมก็ปล่อยไปเลยว่ามันอาจจะแตกก็ได้ดูทรง มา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 วู้ มามามาสวย โอ้โห วายสามอันสวยน้อง บับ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  โอ้โห อุ้ยกำไรแล้วตอนนี้ผมกำไรแล้วทุกคนตอนนี้ผมกำไรแล้วนะ ซื้อ 21,000 กำไรแล้วโอ้โห ขอลงจังหวะเดียวขอลงจังหวะเดียวจ้าบเนี่ยทุกคนฟังนะครับใครที่เล่นทอนะถ้าขอลงแบบเมื่อกี้นะผมไปศึกษามาแล้ว ถ้าขอลงแบบเมื่อกี้นะครับแล้วคูณและ ตัวในค้อนอ่ะมันจะเขียน1 2 3อะไรพวกนี้ใช่ปะ ถ้าค้อนมันมาตรงนี้นะครับค้อนมันมาตรงนี้นะทุกคนรอแตกได้เลย แต่ถ้าจะให้แตกเยอะแตกน้อยนะครับมันอยู่ที่ว่าข้างในค้อนมันจะมีเลขบอกใช่ปะถ้ายิ่งเลขเยอะ ถ้ายิ่งเลขเยอะมันจะยิ่งแตกเยอะแค่นี้เลยไม่ต้องคิดอะไรมาก ไม่ต้องคิดอะไรมากถ้าทุกคนเล่นทอต้องรอค้อนนั่นไอ้ค้อนหัวบวยนั่นอย่างเดียวนะครับ แค่นั้นเลยนะถ้าค้อนหัวบวยนั่นลงก็จับหลายเด้อผมบอกแค่นั้นแหละวิกำไร 7,000 จับอ่ะ โอเคถือว่าจ้าบอยู่กำไรอ่ะกำไรอ่ะนะ24,000 28,000 30,000 27,000 30,000 42,000ไปเลยไป ข้ามขั้นข้ามขั้นผมชอบข้ามขั้นโอ้โหไอ้เชี่ย ทำไมมันไม่บวก4บวก5อยากหมุนนะแต่รอก่อนรอก่อนแค่นั้นแหละ รอผมแตกร้อยแตกล้านก่อน รอก่อนรอก่อนแป๊บเดียวแป๊บเดียวผมบอกเลยว่าแป๊บเดียว รอแป๊บเดียวเลยรอแป๊บเดียวเลยเดี๋ยวก่อนแต่อัวแตกแน่นอน วิ เนี่ยเห็นปะคอมันจะมาอย่างเงี้ยทุกคนเห็นปะเนี่ยเห็นปะ y 2 y 4มันจะไปเรื่อยๆแต่ถ้าคอมันอยู่ข้างหลังมันก็จะไม่หาย ถ้าคอนมาข้างหลังก็คือเตรียมตัวแตกได้เลยอ่ะแต่อย่างเมื่อกี้มันก็โอเคนะแต่มันแบบว่าไม่อยากได้ตอนนั้นไงไม่อยากได้ตอนแรกอ่ะอยากได้ตอนหลังๆอ่ะแล้วก็แบบว่า มันบวกที่ y ด้วยแล้วก็บวกที่คูณด้วย ไม่ใช่ว่าทุกคนจะจ้องจะเซ็ตหย่อค้อนอย่างเดียวนะครับทุกคนต้องจ้องจะเซ็ตหย่อคูณด้วยทุกคนไม่มีคูณทุกคนก็เรียบร้อยโอ้โหเฮีย ไอ้เฮียถ้าเป็นคิวนะ แตกร้อยแตกล้านอยู่อ่ะ โดนเซ็ตหย่อ ซื้อต่อ2ห่อใส่ไข่ ดูทรงแล้วผมน่าจะโดนเซ็ตต่อซื้อต่อ2ห่อเลยอ่ะ2ห่อเลยใส่ไข่เลย ไม่ไหวแล้วไม้ต่อไปมันจะแตกใช่ปะ 96,000เลยเวลาทุกคน ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเชี่ย ของจริงมาเล่นกับผมไงมาเล่นกับของจริงมาเล่นกับของจริงต้องเจอของจริง เอาจริงนะทุกคนเกมทอที่ผมเสียเกือบ เท่าไหร่แล้ว 200,000ได้ละมั้ง ผมเสีย200,000ได้แล้วอ่ะทุกคน โอ้โห3 4ทุกคนดูแค่3กับ4แค่คูณแค่ y มา3ตัวกับ4ตัว เท่าไหร่ 30,000ไอ้เหี้ยแล้วคูณตัวคูณแค่4ดู โอ้โห ทุกคนคิดเอานะครับทุกคนคิดเอานะครับ เกมดีๆอย่างเงี้ยผมก็อยากแนะนำให้ทุกคนเล่นนะทุกคนแต่ถามว่าเมื่อวานมันบวยไหมเมื่อวานมันโคตรบวยเลยแต่วันนี้อาจจะบวยกว่าก็ได้นะครับ วันนี้อาจจะบวยกว่าตอนนี้ผมกำไร 4,000 แล้วนะ กำไร 4,000 แบบจังนับจังนับแล้ว ไอ้เชี่ยมันมาดีจริงค้อนอ่ะถ้าค้อนมาดีอย่างเงี้ยโอเคลงใจ โอ้โห เอาดิน้อง สวย คือผมไปดูมาแล้วมันจะไม่แจกเหมือนโอดินตรงที่เอ้ยมันจะไม่แจกเหมือนโอดินตรงไหนรู้ป่ะทุกคน ตรงที่ว่า โอดินมันสามารถขยับเมกาเวฝั่งขวาได้ใช่ไหมแต่คราวเนี้ย ไอทอเนี่ยมันจะแจกแค่ค้อน ถ้าค้อนมาก็คือ Y มันจะมาด้วยเข้าใจป่ะทุกคน ค้อนมาก็คือ Y จะมา ก็แค่นั้น มันเปลี่ยนกันแค่นี้แหละทุกคน เอ้ยเริ่มง่วงแล้ว เริ่มง่วงแล้ว ไม่ไหวแล้วนะ อุ้ยเอาเรื่อง ไม้เดียวคืนทุนไม้เดียวคืนทุน200,000ไอ้เหี้ย 60,000เลยเหรอจ้าบอ่ะจ้าบ ไม้96,000จ้าบทุกคนเดี๋ยวเราไปต่อนะครับเราไปต่อไม้120,000เลยแล้วกันนะครับ ได้กำไรแล้วได้กำไรมาเราต้องเล่นนะครับกำไรมาปุ๊บเราต้องเล่นแค่นั้นเลย ก็ดูซิว่ามันจะจับจังหนับขนาดไหนนะครับก็ต้องเป็นรุ่นกันนะครับ โอ้ยเชื่อแต่แม่งอยากได้แบบอย่างเงี้ยอยากลองสุ่มอ่ะไอ้ที่แต่ไม่มีเงินน่ะ ผมว่าช่องสำรองอ่ะไม่แน่นะครับทุกคนช่องสำรองอ่ะ อาจจะได้สุ่มนะผมว่านะช่องสำรองอ่ะ ช่องหลักมันไม่มีเงินอ่ะแต่ช่องสำรองอ่ะมันน่าจะแตก ช่องสำรองน่าจะแตกแต่ก็ต้องลุ้นกันอีกทีนะครับเผื่อบางทีแม่ง อย่างวันหนึ่งมีครั้งหนึ่งแม่งไม่แตกเลยทั้งสองช่องก็มีนะครับก็บวยบวยเลยอ่ะไอซุดอ่ะ นิ้วเป็นง่อยอ่ะ นิ้วเป็นง่อยไม่เสกอะไรเงี้ยทุกคน เฮ้ยใจเย็นน้อง คอนต้องมาแล้วจังหวะนี้ เนี่ยเห็นปะมันจะเรียบร้อยโรงเรียนจีนก็อย่างเงี้ยแหละทุกคน เรียบร้อยโรงเรียนจีน ไอ้เชี่ยเล่นตั้งนานได้เท่าทุน ผมเล่นตั้งนานได้เท่าทุนน้องโอ้โห เรียบร้อยโรงเรียนจีนเอ้าไอ้เชี่ยไอ้เขียวต่อไอ้เขียวต่ออุ้ยขอนต่อขอนต่อวู้ฮู้ โอเคน้อง ของแท้ของแท้ อุ้ยไอ้เหี้ยเอตัวเดียว โอ้โห ทำไมมันไม่ได้วะออกมาได้แค่2รอบ จ้าบกำไร กำไร ยังไงผมก็กำไรแล้วตอนนี้200,000ไงน้องโอ้โห200,000แล้ว200,000แล้ว290,000อีกนิดเดียว290,000โอเคผมได้300,000แล้ว กำไรแบบจังหนับแล้วตอนนี้ ไม้สุดท้ายมันเอาเรื่องว่ะเชี่ยเกือบโดนเซตเกือบโดนเซตย่อไอ้เชี่ยเกือบโดนเซตย่อแล้วไงทุกคน ไงดีวะ เจอในช่องสำรองไหมผมว่าเจอในช่องสำรองโอเคกว่านะผมว่านะก็ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับผมก็ได้เอาคืนมันได้สำเร็จแล้วนะครับแต่อยู่ที่ว่าช่องสำรองผมจะได้คืนหรือว่าจะต้องคืนมันนะครับก็ ใครที่เข้ามารับชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมนะครับใครที่อยากเล่นตามนะผมแปะลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์แล้วนะครับหากดหาตามกันได้นะครับก็สำหรับวันนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะครับขอบคุณมากนะครับ